อยาก แค่จะมาถ่ายคลิปเล่นๆไอ้ อืม แล้วคลิปนี้ออกไปก็ นั่นแหละ ขี้เกียจทำแล้วก็ขี้เกียจ นั่นแหละ โอเค อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์ด้วยโอเค สำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตามก็ เอ้าดูนั่นสินั่นมันคนที่ไม่ได้กดติดตามนี่นะ ดูคลิปแล้วก็ไม่กดติดตาม ดูนั่น สำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตาม ตายไม่เหลือซาก คลิปนี้ก็ขอเพียงไว้แค่นี้ เพราะมันอาจจะสั้นนิดนึง เอาละ เอิม เดี๋ยวก็มีคลิปต่อไปโอเค